ฮัลโหลสวัสดีคนนะฮะเรา Atompakon มาแล้วค่ะ นี่คือ Q and A ของเดือนธันวาคมนี้นะฮะเราให้ทุกคนใส่ แฮชแท็ก askatompakon นี้มานะฮะแล้วก็เราจะหยิบคำถามเหล่านั้นมาตอบในคลิปนี้ค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะตอนนี้เราไม่ได้อยู่อย่าเพิ่งโทรมาได้ไหมอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่ห้องของเราเรามาเที่ยว คนเดียว เพราะไม่มีเพื่อน เราอยู่ที่ปายค่ะและได้ห้องพักที่สวยงามมากเลยมันดูฮิปสเตอร์มากๆเลยเหมาะกับวัยรุ่นอย่างฉันนะคะต้องขอขอบคุณแอป Agoda ที่ทำให้ฉันสามารถจองห้องสวยๆแบบนี้ได้นะคะ ไม่เป็น professional เลยค่ะเก็บฉันได้ห้องสวยมากเลยแล้วประเด็นคือฉันได้ดีลนี้มาในราคาถูกมากโชคดีเหลือเกินที่ฉันมีเทคโนโลยีสามารถจองห้องผ่านโทรศัพท์ได้และจ่าย คืออย่างนี้แกถ้าแบบจองโรงแรมผ่านแอป Agoda ในมือถือเนี่ยมันจะมีดีลราคาพิเศษสำหรับที่มีในมือถือเท่านั้นน่ะ มันจะไม่เห็นในเว็บไง เพราะฉะนั้นลองเปิดดูไว้อาจจะได้ดีลราคาถูกแบบเราก็ได้อะ ช่วงปีใหม่จะไปเที่ยวไหนก็ลองเปิดแอปมาดูก่อนเนาะอ้อแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ description ด้านล่างนี้นะคะทาง Android และ iOS โหลดมาดูก่อนก็ได้นี่ดีจริงใช้จริงค่ะคุณผู้ชมพี่ตอมคะหนูสนิทกับเพื่อนผู้ชายทำไมเพื่อนชอบว่าเราแรดอะ โอ้ยหนูถ้าเป็นฉันเราจะไม่เสียใจกับทักษะนี้เลยนะเขาเรียกว่าเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วพอโตขึ้น เพื่อนของหนูจะอิจฉากับทักษะนี้ค่ะ <laughs> พี่อะตอมคะหนูอัดคลิปแล้วโอนเพื่อนที่โรงเรียนหรอต้องทำไงคะ การที่เรากล้าทำอะไรใหม่ๆเป็นเรื่องที่กล้าหาญมากๆเลยนะคะอย่าไปแคร์อย่าไปสน เขาจะไม่ชอบเรามันก็ไม่ใช่ปัญหาของเรา พี่อะตอมถ้าเรามีเพื่อนสนิทไม่ดีแต่เราก็สนิทกับเขาเกินไป ทำไงดีโอเค ถ้าเขาไม่ดีไม่ดีจริงๆนะก็ควรที่จะตัดเขาทิ้งไปเพราะว่ามันไม่ส่งผลดีกับตัวเราใช่ไหมแล้วหนูจะเจอเพื่อนหน่อยจะเจอสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอีกเยอะเลยค่ะถ้าพี่มีคบกับเพื่อนสนิทกันอยู่สองคนแล้วถ้ามีคนหนึ่งมาแย่งเพื่อนพี่ไป และพี่อะตอมจะทำอย่างไรครับ อือหือนี่มัน episode ของเพื่อนเลยปะคะเนี่ยถ้าเป็นโหมดคนเลวของฉันก็จะบอกว่าไปตบแย่งมันมาค่ะแล้วก็ไปจิกหัวมันค่ะ คือต้องพูดเบาๆเพราะว่านี่อยู่ในวัดนะคะ ฉันเป็นคนเลวไม่ได้ในนี้ ที่นี่ไม่เหมาะกับฉันเลย พี่อะตอมมีวิธีที่จะทำให้เรากล้าแสดงออกไหมครับและวิธีจำเพราะหนูจะสอบโอเน็ตแล้ว เริ่มจากการกล้าที่จะทำอะไรง่ายๆกลางที่สาธารณะแบบนี้ครับอย่างเช่นเรากำลังถ่ายคลิปเอง กลางที่สาธารณะแบบนี้เนี่ยฮะ คนก็ เดินไปมาเต็มไปหมดเลยแล้วก็มองกูใหญ่เลยเอ่อถ่าย ถ่ายถ่ายถ่ายส่งครูครับ ส่วนเรื่องการจำ จำ จำอะไรวะ
มีเพื่อนชอบอ่อยทำยังไงดีค่ะ
เขาอ่อยเธอใช่ไหม แล้วเธอก็หวั่นไหวใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ถ้าเธอไม่คิดไม่รู้สึกอะไรก็คงไม่เป็นปัญหาหรอกเนาะ
พี่อะตอมครับ ถ่ายรูปยังไงให้ดูเท่ดูหล่อเป็นธรรมชาติครับ
ฉันไม่เก่งเรื่องการถ่ายรูปให้ดูหล่อนะคะวันนี้อันนี้เป็นตุ๊ดนะ แต่เรื่องธรรมชาติก็คือ นี่นี่คือธรรมชาติ <laughs> โยกกล้องทำไม โยกกล้องทำไม
ทำหน้าตลกที่สุดให้ดูหน่อยค่ะ
ฮะ ทำไงอ่ะ
But first, let me take a selfie.
พี่อะตอมมีวิธีการแก้หนาวเปล่าคะ
ฉันไม่รู้ ใครก็ได้บอกฉันด้วยนะคะ ใครรู้คอมเมนต์มาบอกฉันด้วยนะคะ ดูนี่หมอก หมอก ดูหมอก โอเคค่ะทุกคนวันนี้คงพอแค่นี้ใครมีคำถามคำถามใครมีคำถามนะฮะ ใส่แฮชแท็ก askatompakon มาที่ คอมเมนต์ด้านล่างนี้แล้วก็ Twitter นะฮะ แล้วเราก็จะหยิบขึ้นมาอ่านในคลิปต่อๆไปนะฮะ วันนี้ไปแล้ว ปีใหม่รักษาสุขภาพนะคะ Merry Christmas and Happy New Year เจอกันปีหน้านะฮะ บ๊ายบาย นี่ ฉันมาดูพระอาทิตย์ขึ้นและดูสิ่งที่พระอาทิตย์ทำให้กับฉัน เมฆฝน